สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ นาทีชีวิตเกือบลาโลก ตื่นมาจำหน้าเมียไม่ได้ นาทีชีวิต นาวินต้าร์เกือบลาโลก ตื่นมาจำหน้าเมียไม่ได้ เป็นเหตุการณ์สุดช็อกที่หลายคนไม่รู้มาก่อนว่า นาวินต้าร์หรือด็อกเตอร์นาวิน เยาวพลกุล สามีของไฮโซน้ำหวาน พัสวี พยัคฆ์บุตร เคยเกิดอาการ heat stroke ฟื้นขึ้นมาจำใครไม่ได้ แม้กระทั่งภรรยาตัวเอง ในขณะที่ช่วงนั้นสาวไฮโซน้ำหวานกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองได้หกเดือน โดยทั้งคู่ได้เล่าเหตุการณ์นี้ผ่านรายการแฉประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกหก โดยเผยว่าเคยเกิดเหตุการณ์เป็น heat stroke เป็นงานวิ่งของ ยู เอ็น ที่ไทย อากาศอบอ้าวประมาณ สี่สิบ องศา กำลังวิ่งเข้าเส้นชัย อยากชนะ อยากเข้าเส้นชัย คล้ายๆกับเกินลิมิตตัวเอง ถึงจุดนั้นยังไม่เข้าเส้นชัยก็สลบไปเลย รู้สึกตัวอีกที อยู่โรงพยาบาลแล้ว ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ในหัวจำอะไรไม่ได้ นึกออกแต่ว่ากลัวลูกเป็นอะไร ทั้งที่ลูกไม่ได้ไปด้วย จะถามว่าลูกเป็นอะไรไหม ก็นึกชื่อไม่ออก ในช่วงนั้นสาวไฮโซน้ำหวานกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง พยายามโทรติดต่อเขา บอกว่าให้รีบไปโรงพยาบาล ก็รู้แล้วว่าอาจจะแย่ กำลังออกจากบ้าน ไฟดับ ท้องหกเดือน ก็ต้องออกจากบ้าน คิดว่าไม่อยู่แล้ว เพราะโรงพยาบาลบอกให้มา ไปถึงโรงพยาบาล เห็นคุณพ่อของหนุ่มต้าร้องไห้อยู่ พอหนุ่มต้าเริ่มฟื้น กลับเป็นว่าจำภรรยาไม่ได้ ในใจหนุ่มต้าไม่รู้ว่าจะพูดอะไร รู้สึกผิด ไม่อยากให้เขาเห็นเราเป็นแบบนี้ แต่ไม่สามารถพูดออกมาอธิบายได้ ซึ่งอยู่ ไอ ซี ยู เป็นอาทิตย์ หมอบอกหัวใจหยุดเต้นเป็นระยะในเรื่องของความจำ หลังจากเป็นสองชั่วโมงก็เริ่มจำได้แล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ